สวัสดีครับ พี่น้องที่ รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเอ่อ Facebook สบายใจฟาร์มครับผม แล้วก็ฝาก Facebook ส่วนตัวของผมเด้อพี่น้อง Facebook เชษ เชษสบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนกด ติดตาม ฝากพี่ฝากน้องไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจแน่ ผู้ใดอยากเห็นหน้าเห็นตา มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม เปิดสองมื้อครับทุกวันเสาร์แล้วก็วัน อังคารเด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่ อ่า
ขายทำกันแล้ว
ห้าครับ
ก็ได้ขายง่ายได้เดียวไม่พูดซื้อ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
ครับพี่น้องมือนี่เนาะ คนตกไว้คนซื้อพี่มันสบายใจเอ้ย
ครับผม
คนหน่อยๆนึงครับมือนี่พี่น้อง
คือเห็น คือเห็นพี่น้องเขา หลายอยู่ทั้งผุ่นทั้งโซน
หลายไปทั้งกล้วยทั้งหยังตัว
ทั้งควาย
คนมากล้วยครับพี่น้อง
โอ้ฝนตกละ
ฝนตกเราไปหากล้วยไปเลี้ยงมันจะกินยาง่ายมันครับผม
มักควายเนาะ งัวละ
งัวเราไม่ได้ขายครับพี่น้องมือนี่ฝนตกครับ
เป็นเงียบๆเอาเอามา
งัวกับงัวพ่อซื้ออยู่ได้ครับมันตัวงามอยู่ครับมือนี่ตัวแดงๆ
งัวงามเนาะงัวงามอยู่แต่ว่าถือฝนครับพี่น้อง
ครับผม ก็ถือฝนเนี่ยครับบ่เป็นหยังดอกมันกระแดงอยู่หรอกครับเครื่องมันดำทุกตัวครับผม
ครับผมเอาเบิ้งตัวแรกครับ
เอาเอาแม่หัวโลนครับผมมือตัวแรกครับผม
หัวโล้น แม่พันธุ์แม่บอกแม่นาง เอายืนดีๆด้วยล่ะอีหลาให้เบิ้ง
ยืนดีๆละ งามๆดูลูกยืนงามๆดู
ให้พี่ให้น้องมันเบิ้ง
ยืนดีๆยืนดีๆเบิ้งเบิ้งเบิ้งดูดิหัวมาพี่
มันคันหยังกระรอกกระเดือ
โอ้ย
สูงก็สิประมาณร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้อง
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับผมมันออก
เครื่องดำเนาะ
เครื่องดำครับนุ่มซีครับพี่น้อง
หัวโล้น
ได้ยินอยู่บ่ตัวนี้เอิ้นเท่าไหร่เพิ่นถาม เอิ้นสามหมื่นพันครับ หัวโล้นครับผม
แม่นางครับ
แม่นั่ง
สูงร้อยสี่สิบกว่า
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่นางเขาสามสิบกับหนึ่งร้อยโอ้ยหนึ่งพันเนาะอ่ะเอา
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันครับหนึ่งพันว่ามันหนึ่งร้อย
ครับ
ว่าหนากันได้
สามสิบหนึ่งพัน
ครับผม อันนี้พ่อใหญ่ดำมือสองนะครับ
วางไหนตี ตี
ครับครับ
นี่นะ
ตีฟังแน่ตีฟังแน่ตัวนี้
ผมมาเล่งเบิ้งผมมาเล่งเบิ้ง
ฮะมีหมองตีอยู่บ่
ว่า
เออว่าผมบ่อยู่เฮียนนะ
เพิ่นบ่คือของเพิ่นมันงามกว่าของเพิ่นครับพ่อน่ะครับผมมันงามกว่าของเรา
ฮะ บ่ ว่าจะถามเราเราสิตีหยังนะงัวงามมันแบบนี้
ทีมันบ่มีเขาเลย
ตีบ่มีเขาครับ
ตีบ่มีเขานี่
แม่นครับพี่น้องเพิ่นนี่บ่องตีอยู่ครับพ่อดำ
เอาจนได้พี่น้อง
แต่มันมีเขาก็สิให้อยู่เนาะพ่อดำเนาะ
สุดยอด
แต่มันมีเขา
งัวมันอยากจอยนะอยู่ครับงัวเลี้ยงบ่ได้ครับผมมันหนาฝนครับผม
เออ ขันมันบ่ขันมันมีเขามันสิคักกว่านี้อยู่ซั่นว่า โอ้ยข้อยก็ยอมเจ้าแล้วเด้อพ่อใหญ่ดำ
เครื่องดำเครื่องหยังดีอยู่ครับแข้งขาประกันให้ทุกตัวนะครับผม
เอาประกันแข้งขาดีเนาะบ่มีขาทกขาถอน
ครับบือลึงเส้บือจอดเส้บือจิ้นลูกคางสุดครับเพื่อประกันให้กันครับพี่น้องเนาะ
ครับเบอร์เรื่องชัดเจนลูกผสมน่าจะลูกหลอดอยู่ครับเด้อพี่น้องตัวนี้
ครับ ครับลูกหลอดครับ มันเป็นลูกหกแปดนะครับเพิ่นว่า
โอ้ลูกหกแปด
ครับ
ครับใส่เมาเนาะตอนนี้
ครับผม เป็นลูกเจฟหกแปดนะครับ
เปิดอยู่สาม
สามหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
หมื่น สามหมื่นกับหนึ่งพันต่อได้
ครับผมครับผมตัวอะไรครับผม
อ่ะแล้วก็มา
ครับตัวที่สองครับตัวนี้ครับ
ตัวที่สองเครื่องดำคือกัน
หกแปดครับตัวนี้ครับผม
ลูกยังก่อ
ลูกหกแปดที่กันครับ
ลูกกะเล็ดคือกัน
ครับมันมีลูกสามตัวตัวนี้ครับตัวคุณตัวคุณครับลูกพ่อเดียวกัน้สามตัวครับผม
โอ ลูกหกแปดสามตัว
แต่ว่าคนละแม่ครับผม
ตัวที่สองนี่เครื่องดำคือกัน
เครื่องดำคือกันครับเอาหางไงครับผมจะเลี้ยงอยู่เลยครับพี่น้อง
ท้ายใหญ่ ท้ายนี่ก็ประมาณร้อยสี่สิบบวก
ครับ
พี่น้องตัวนี้ก็ได้ เขา ไอ้กำลังสิปงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผมว่ายังน้อยอยู่ครับว่าจะได้ปีเดียวนี่ครับพี่น้อง
บ่ได้ ครับ นี่เบอร์เรื่องชัดคือกันครับ
น้องเขาจะได้น้องครับน้องเขาจะแลน้ำกลนเป็น
สีสันอาจจะบ่ปานใดได้พี่น้องเมื่อนี้ถือคน
มือนี้มันถือฝนครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็มันกระแดงอยู่ครับว่าถืออากาศถือแดดมันกระแดงดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามือนี้มันถือฝนครับผม
ครับ อ่า แดงดีเครื่องดำเปิดเท่าไหร่นะครับตัวที่สอง
เครื่องดำทุกตัว ตัวนี้ผมเปิดไว้สามเก้าครับผม
สามเก้า
ครับ มันแต่ละตัวต้นทุนกับบ้านพอๆกันเนาะครับพี่น้องเนาะ
อืมก็เปิดไปตามต้นทุนมาแล้วเนาะ
ก็ตัวต้นทุนครับผม
ครับผมก็อาจังมาต่อเอา
ครับต่อเอาครับผม
อ่ะตัวที่สาม
ตัวที่สามก็ได้ครับเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นครับตัวนี้
แม่นางคือกัน เพียงเพียงเนาะสามหมื่น
ครับเปิดไว้สามหมื่นซื้อครับพี่น้อง
ตัวนี้สูงก็สิประมาณร้อยสามแปดครับตัวนี้
มากตัวไหน ครับผม
ได้ตั้นได้หนาครับตัวนี้
ครับ เอาหางไงครับหางที่เป็นลากดินครับพี่น้อง
นี่ โอ้เงาหางนี่สุดยอดเด้อพี่น้องตัวนี้
งามครับผมจะเลี้ยงอยู่ได้ครับพี่น้องจะเลี้ยง
กลมบลูดเงาหางใหญ่เครื่องดำ ท้ายใหญ่ท้ายดีครับตัวนี้
ผมมีตำหนิยักษ์หมองครับผม
เอ่อเปิดเท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเพียงเพียงเนาะ
ผมไปสามหมื่นซื้อครับ
ก็คุยกันได้คือกัน
คุยกันได้ด้วยกันครับแต่ละสูตรต้นทุนมาพอๆกันคือว่าครับพี่น้อง
อ่าตัวที่สามสามหมื่นครับพี่น้องเอาละก็ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ตัวนี้เปิดไปสามสิบห้านะครับผม
ตัวนี้น่าจะใกล้สิพร้อมผสมแล้วพี่น้องเลี้ยวเบิ่งนี่
ครับผมว่ามันผสมเลยนี่ครับมันมันเป็นเมือกสีกาแฟออกมาแม่
ฮะ โอ
มันส้มมาแล้วกับโบลูคือกันเนี่ยผมก็ซื้อเพิ่นมาเนาะครับ
ครับ
กันว่าบ่บ่ม่านก็คือว่าคือข้อเบิ่งท้องเมื่อยังมันกินยาอิ่มไว้ไว้ครับพี่น้อง
ครับ ก็ได้รุ่นเนาะครับเนาะตัวนี้อ่ะ
ครับวัยรุ่นเอาเด้อครับคันมันมีก็ดีไปคันมันบ่มีพี่น้องสมเอาไม่ก็เป็นหยังครับว่าสาวฟันเพราะแต่ยังฟันนุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ ก็คุยกันท้องว่างซะก่อนแต่ว่าพี่น้องก็ซ้อมเบิ่ง
ครับ เพื่อกันท้องว่างสักวันแต่ว่าคันมันมีก็ดีไปครับพี่น้อง
ครับ ซ้อมสังเกตเอ่อเบิ่งเขาในเด้อพี่น้อง
ครับ มันเพิ่นเครื่องเพิ่นก็คือเป็นจอเป็นจันเขาเป็นจังไดดอก
ครับ
มีน้ำเมือกสีกาแฟติดนะครับผมก็บ่ชั่วเนาะ
โอ้มัน
ปกติครับมันเป็นแบบนี้มันจะมีลูกติดนะครับมันสิบ้านแล้วนะครับผม
คันคันงัวเขาเลี้ยงเองนี่มันสิชัดเจนอยู่เนาะเขาสิบอกได้
ครับผมแม่นครับผมเนี่ยเพิ่นซื้อมาครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ เครื่องดำสูงร้อยสี่สิบกว่าครับพี่น้องตัวนี้
ครับผมได้อยู่ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับแม่
เปิดไปสามสิบห้าครับ
นี่สามสิบห้าเนาะ
ครับผม
เอาต่อได้คือกันเอาแล้วก็ตัวสุดท้าย
ราคาเปิดครับผม นี่แต่ตัวนี้แต่แพงกว่ามูเนี่ยครับผม ตัวนี้แพงครับเง่าตัวนี้ลูกของแปดครับผมนี่
ลูกเอ่อเคฟหกแปดเนาะตัวนี้
เก้หกแปดลูกกาเลียดครับพี่น้อง
อายุได้หลายปานใดล่ะมาชมตัวนี้
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับผม ว่าประมาณสิบห้าเดือนครับพี่น้อง
โบสครบเครื่องครับแม่นี่ยืนดีครับลำตัวยาว
ลำตัวเง่าดีครับพี่น้อง
หลังตรงจึดเลยพี่น้อง
หัวกับกระบาลหัวก็ดีครับ
ครับแม่พันธุ์แม่บอกหนาโหนกนูน
พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับเด้อมักตัวใดสอบตัวใดก็ได้ครับพี่น้อง
ขอบหูดำเครื่องดำ โต สุดท้ายงัวงามนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สี่สามครับ
สี่สิบสาม
ครับผม
ประกันแข้งขาเนาะ
ประกันแข้งขาทุกตัวครับพี่น้องคันขาทุกขาตอนคือคืนกันทุกตัวนะครับ
นม นมซีเนาะตัวนี้เนาะ
ครับนุ่มซีครับพี่น้อง
ครับนี่
ตัวประกันให้พี่น้องเลยครับเส้บือจอกเส้บือจุนโมมี่ครับผม
ครับ เอาเบิ่งคักๆจักหน่อยงัวงาม
ลูกเขาลูกลูกช่วงลูกคางสุดบ่สุดบ่หลอดนะครับ
นี่
ผมประกันให้นะครับ
ลำตัวยาวครับตัวนี้
หูเชียงครับนิสัยดี
เออเปิดเปิดเท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
สี่หมื่นสามพันครับ
สี่สิบสาม
ครับผม
คุยกันได้คือเก่า
คุยกันได้คือจะคือเก่าครับไปดอก
อ่ะเบอร์ครับผม
เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับผม
ห้อยทมเนาะครับเนาะ
ห้อยทบน้องศาสตร์สว่างครับผมพี่น้องสนใจโทรสอบถามได้ทุกตัวนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
มากจะได้สอบจะได้เบิ่งคลิปของสบายใจฟาร์มแล้วก็โทรสอบถามได้ครับคันสนใจแล้วครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ขอบคุณครับครับผม
เดี๋ยวนี้
ครับ มาเบิ่งพอพวนครับพี่น้อง จัดมาจากตัวพ่อเมื่อนี้
สามผมมาสาม
สามเนาะเอา
หลายมันเหลือรถ
เริ่มจากนางน้อยนี่
เริ่มจากนั่งน้อยเขาก่อน
สูงก็สิประมาณ น่าจะ ร้อยสามแปดร้อยสี่สิบประมาณนี้แหละพี่น้องตัวนี้ เอาเบิ่งเครื่องกันนะเครื่องดำครับ
เครื่องดำเครื่องดำ
นางน้อย
จะมีตีคนหรอก
ประกันตำนี้เนาะพ่อเนาะ
กันตรงนี้
เอ่อ
เรียบเรียบประกัน
สายงัวงามครับพี่น้องพอพวนห้อยทมสว่าง เปิดเท่าไรพ่อนางน้อยเฮา
เก้าหกห้าร้อย
โอ้เศร้าหกห้าร้อยครับพี่น้อง
ถือเอาถือซ้ำไหนมูเจ้า
อืม เขาหูอยู่ครับพี่น้องราคานี่
ขายพวกกันอ่ะ
ต่อได้บ่พ่อพวน
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่ไม่ได้หลายปานไหน
ได้จักหน่อยอยู่เนาะ
แต่น้อยอยู่หรอก
โอ้ยผมซื้อเศร้าหกปีบางหัน ตัวน้อยกว่านี้ตั้งหลายพี่น้อง
นี่แค่
ตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องเศร้าเศร้าหกปฏิพ่อ
เก้าหกเก้าหก
เศร้าหกเนาะอ่ะ ไม่แม่ใหญ่เนี่ยบอกมานี่
แม่ใหญ่บ้าน
แม่ใหญ่ๆบดๆนี่พี่น้อง
ม่านได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วเด้อ บอกไปเนี่ย
แม่มัน
ม่านม่านม่านเลย
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ไอ้สมยังมาพ่อ
สมโต
สมตัว
แต่ว่าพอพันดีอยู่พอสมควร
ครับ
ลูกมันก็ได้เขาก็ได้ตัวหนึ่งตัวสองค่าท้อง
ครับ ลูกที่สองค่าท้อง
เพราะว่าสืบประวัติมันได้อยู่
ไอ้เฮาประกันท้องให้บ่พ่อตัวนี้
ประกันท้องประกันท้องพันเปอร์เซ็นต์เลย
นี่ สุดยอดครับ
ฮอดล้านเปอร์เซ็นต์
ประกันท้องใหญ่เลยครับ ผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้อง
ประกันตัวแม่พ่อผมก็ว่าอย่างนี้
สีมันสิเป็นสีจำปาบ่คือพ่อแบบนี้
ป่า
หรือสีหยัง
สีจำปา
มันถือฝน <laughs> ก็จะเบิ่งยากแหน่จักหน่อย
อยากคอดำอยู่หรอกคอดำอยู่
นะ ครับ
บอกบดคุณละ
แต่ว่าโบสนี่ ประเภทโบสนี่ได้การครับจัดจ้านอยู่พี่น้องตัวนี้
ออกลูกเกือบแดงมาไหน
ประกันท้องเจ็ดเดือนผสมตัวลูกที่สองในท้องครับพี่น้องสูงประมาณ น่าจะเกือบร้อยห้าสิบอยู่พี่น้องตัวนี้เครื่องมัดไงค่ายไง เปิดเท่าไรพ่อแม่ม่านเขา
สี่หมื่นเจ็ด
สี่สิบเจ็ด อ่าแม่ประกันม่านสี่สิบเจ็ดต่อได้นะพ่อเนาะ แล้วก็ เอา ได้กันเท่าไรล่ะทั้งนั้น สามบวก โอ้หมอหนำหมานแล้ว
ผมซื้อ
หมานซื้อ ครับ อาละกา ตัวสุดท้ายนะพ่อของพ่อพวนแม่พันธุ์แม่บอกครับตัวนี้สูงสิประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ ท้ายดีครับตัวนี้
หน้าตาดีลำตัว
ครับ เครื่องดำ บือลึงชัดเจนพี่น้อง หูหูจักหน่อยครับตัวนี้พี่น้อง ออกลูกกระทบจักหน่อย ไอ้ตัวที่สามแม่พันธุ์แม่บอกนี่ เปิดไลฟ์ไปได้พ่อ
สามหมื่นเก้า
สามสิบเก้าเนาะ
สามสิบเก้า ตัวได้ตัวรองได้
ลำตัวยาวหลังตรงครับตัวนี้พี่น้องโครงสร้าง
ดีลำดี
เนื้อตัวดี สามสิบเก้า
หน้าตาดี
แม่มันนั่นสี่สิบเจ็ด
ครับ
อ่าตัวแรกสาวหกเนาะ
เก้าหก
อ่าผู้งบบ่หลายไปทั้งพุ่นครับพี่น้อง อ่ะเบอร์โทรนะพ่อพวน
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
พ่อพวนสว่างแดนดินเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ฝนตกว่ามันสิบ่มาไหม
<laughs> มามาครับมา
สิบ่มาพี่น้องก็ได้
อ่าพี่น้องในห้อยพ่อถอยผมก็สู่คือกันครับ <laughs> จูงไปใส่เนาะหมอน้ำ
นั่นน่ะแม่ลูก
ลูกเฮียบ่ เอาเบิ่งหมอน้ำครับ สู่ขนาดหมอน้ำก็ได้พี่น้อง ฝนตกกัน บ่ถอยครับ อ่าโคมลูกตัวเมียนี่พี่น้องผู้ใดหาลูกตัวแม่อยู่ แม่กับลูกดูดนมก็เลยโค้งๆครับพี่น้อง น่าจะลูกที่สองมั้งครับตัวนี้
ที่สองว้าว
ครับ
แน่นอนล่ะครับ ลูกที่สองครับผม
สูงเท่าใดหมอน้ำในวัดบ่
สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก หลายปานใด
น่าจะร้อยสี่สิบห้า
สามสิบ โอ้ตัวไหน นี่แม่ลูก สี่สิบเอ็ดห้าร้อย
สี่สิบหนึ่งห้าร้อย
ครับผม
มองห้อง
มองห้อง
กะ คุยกันได้อยู่
ได้
แม่คือสีทองว่างอยู่เนาะ
ว่างครับตีท้องว่างแล้ว
ครับ แม่นี่โค้งสร้างดีเครื่องดำครับสีกนาสีแดงดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ถือฝน
ฝนครับ
ครับก็เลยเป็นมุมๆจักหน่อยนี่ลูกนี่ก็
ลูกสาวคนให้หมื่นแปดหมื่นเก้าละ
โอ้เขาพี่น้องห้อยเพิ่นอยาก มาแยกลูก
อยากแยก มันมันบ่อยากแยกแม่มันจอยเอาแม่มันไปน้ำ
ครับ แต่ว่าก็อยากเอาเฮาก็อยากเอาเพิ่นไปนำกัน
ครับ
เปิดอยู่เท่าไหร่ก็มานะ
สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
สี่สิบเอ็ดห้าร้อย
ครับต่อได้ครับต่อได้
คุยกันได้เนาะครับผม ผู้น้อยแม่นบ่
ปูน้อยมันเป็นลำปีมันก็เนื้อมันบ่ลงหรอก
ครับ เท่าไหร่แล้วครับเปิดไว้ตัวนี้
หมื่นสามหาร้อย
สิบสามห้าร้อยเนาะเอามาทามีผู้อยากได้ผู้น้อยไปเลี้ยงครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับอ่ะ
เป็นลำปีเคยเป็นลำ
ครับมีแผลเปลี่ยนลำปีสกินจักหน่อย
ตัวนี้บ่มีตำหนินะตัวนี้
ประกันตำนี้ให้เนาะงัวเลี้ยงทั้งนี้อ่า
ครับ ครับเรื่องเรื่อง
ผมลูกตัวแม่นี่
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับหมอนำ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สามหกห้า
สามหกห้า
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด
ของง้อมาหนาม
คุณละคำขอบคุณครับผมอ่าฝากหมอน้ำครับผมพี่น้อง สู้ๆเด้อหมอน้ำสู้ไปน้ำกันครับผม
สู้ครับ
บ่ได้มาหามือแล้ว
ครับ
เอาเบิ้งในหัวหน้านี่นะ
หมันไปครับมื้อนี้
บ่บ่นี่นะบ่อยู่ผู้หัดมาชื่อฝนตก
<laughs>
เออเนี่ยแม่ลูกนี่นะ
ได้ยินแต่ห้อยทั้งอันมานอนเพิ่นว่าพี่น้องบ่มาพี่น้องย่านพี่น้องย่าน
เออย่านฝนนี่นะ
ย่านเงินเปียกว่าซั่นว่า
เออย่านเพื่อนเปียกมันตากยากเนาะเฮ้ย
เอาเบิ่งโคมลูกตัวแม่ครับพี่น้องอีกโคมหนึ่ง
เออความลูกแม่นี่สามสิบสอง
สามสิบสอง
ครับ
ตัวนี้สิประมาณลูกบ่ลูกสองกับลูกสามเด้อพี่น้องตัวนี้
เออลูกลูกสาม ลูกสองแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกสองเนาะแม่ทับสมไปครับนี่
อันนี้ก็ บอกพอได้เด้อเพราะว่ามันก็ซื้อมาให้กันแต่ว่าอันซ้ำนี่อาจจะสมแล้วล่ะ
คุย คุยกันท้องมากไปสักก่อนเนาะ
เออท้องว่างอ่ะ
ครับ
แต่ว่าลักษณะลูกซ้ำนี่สิสมแล้วล่ะนี่
ครับพี่น้องก็ไปรุ่นเรา
เพราะว่าอันนี้ก็เดือนสองเดือนมันก็ทับแล้ว
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับพี่น้อง
เออสามบวกอยู่ดอก
เครื่องอมแม่นี่ ทั้งแม่เพื่อนนี่เขาประกันตำนี้ให้เนาะ
บ่มีหยัง
ครับพวกแข้งขาพวก
ครับ
เอ่อซี่โครง
ครับ
สามสิบเท่าไหร่ก็แล้วครับลูกตัวแม่
สามสิบสอง
สามสิบสอง
ต่อรองได้
ได้หน่อยๆเออ
คุยกันได้จังหน่อย อ่า มีอีกบ่ครับของเขา
แต่ว่ามัน ฮะ
มีอีกบ่
อันดี
หมอน้ำมาไหนก็
แม่มันมีโอกาสมั่น
เออมันสิทับเวลาลูก
คิดว่า
ครับ
มันซ้ำนี่เพราะว่ามันง้อเถือพ่อเขา
เดี๋ยวเบิ่งเอ่อเนื้อตัวเพิ่นบ่
แม่นครับ
เหลื่อมเนาะ
ครับ เพราะว่างัวนี่ลูกปีต่อปี
ครับ
ไว้เดียนกว่ามันก็ทับแล้ว
เอาอาจจะได้รุ่นครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันตรวจทันเช็คมันก็ประกันอิหยังบ่ได้
เออ เมียน
เปิดอยู่สามสิบสอง
สองครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่หก
เก้าสี่หก
สองเก้าสี่ห้าห้อยชี้บ้านดุง
สองเก้าสี่ห้าหอยยังเกาะ
ห้อยชี้
หอยขี่บ้านดุงเนาะครับเนาะ เอาฝากคมลูกตัวแม่ไว้ครับผม
พ่อบ้านบ้านเราเบิ่งเก็บ
ครับผม คมเล่เนี่ยของไผเนาะ
ผมนี่ละ
นี่เบิ่งผู้ใดหาเล่อยู่พี่น้องคม ชาโลเล่ลูกตัวเมียยางคักพี่น้องบัดนี้ ลูกก็สิวังสองเดือนนี่มั้งนี่
ครับประมาณนี้ละ
ครับ ลูกสองบ่ดูดนมอยู่นี่
ลูกแรกเนาะลูกแรก
ลูกแรกเนาะ ชาโลเล่ลูกเพิ่งลูกตัวแรกครับพี่น้อง แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวก ครับ ลูกคักๆแน่ๆเด้อพี่น้องนี่กำลัง เลี้ยงนมอยู่นี่ ผู้ใดหาเล่อยู่ นี่ลูกได้ลูกตัวแม่ครับ ตัวนี้พี่น้องเปิดเท่าไรฮะเขียว
สามสิบสอง
เออ สุดยอดครับ
ครับอีกตัวหนึ่ง
สามสิบสองคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ครับ
ครับทั้งแม่เพิ่นนี่เขาก็ประกันตำนี้ให้
ครับ
อ่าแข้งขาหมดลูกหมดลูก สามสิบสองครับผมลูกตัวแม่แล้วก็
แม่นั่ง
นางน้อยครับตัวนี้
นั่งหน่อย
แข้งดำเครื่องดำบ่เบิ่งกันนะเอาเครื่องกระดำอยู่พี่น้อง สูงก็สิประมาณร้อยเสาห้าครับตัวนี้พี่น้อง นางน้อยเขาเปิด
สิบเก้าครับสิบเก้า
เท่าไหร่ โอ้บ่ฮอดซาวครับพี่น้องคุยได้อีกบ่
คุยได้อีกครับ
อ่ะยังคุยกันได้อีกอยู่เนาะ
คุยได้อีก
ครับนางน้อยมีบือมีลึงเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่เครื่องดำๆแม่นางน้อยสิบเก้า
ครับสิบเก้าหมื่นเก้าคุย
อ่าแล้วก็
ต่อรองได้
โคมเล่สามสิบสอง
สามสิบสอง
ครับ คุยได้ทุกตัว
ซื้อได้ทุกตัวครับ
อ่ะเบอร์โทรนะห้อย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
เก้าแปดศูนย์หก
เก้าแปดศูนย์หก หอยเขียวสว่างแดนดิน
ห้อยเขียวครับสว่างแดนดินนี่ครับ
เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับ
นุ่มหน่อยนี่ รอให้นอนตัวนี้เนาะ
ไข่ดำจะไปมันหัวหนะ
ไฟดำน้อยหนึ่ง
เออดำจะไป
ครับ ของเจ้า
ความมันคือกันแหละ
ของเจ้าบ่ห้อย
ครับผม
เปิดไลฟ์มาได้แล้วครับผู้น้อย
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด หูจักพอบ่ครับตัวนี้
ลูกจ้าครับ
ลูกลูกยังครับ
ลูกไอ วี เอล
บี เอล
วี เอล โลโจ
โลโจครับ
ครับ ลูกนอก
อายุได้หลายปานใดแล้วครับตัวนี้
ปีหกเดือนครับ
ปีหกเดือน สูงก็สี่ได้วัดบ้างบ่ประมาณร้อยสี่สิบฮอดบ่
ฮอดอยู่ครับร้อยสี่สิบห้าคนละ
ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ปีหก
ก็สูงใหญ่ได้อีกหลายแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ไป สังเกตสัตว์คุ้มฝูงครับ ใส่หมอครับงัวงาม ราคาห้องเนาะสามเจ็ด
ครับต่อได้ครับ
คุยกันได้ต่อได้
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
เจ็ดแปดหกเก้า
เจ็ดแปดหกเก้า
หอยส่วนบันดุง
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ
ผู้ใดอยากได้พอคุ้มฝูงครับราคาสามสิบกว่า เอาเบิ่งไทยเบิ่งหางเพิ่นกันนะพี่น้อง
ปีหกเดือนครับ
ครับอยู่เพิ่งปีกว่า
มีบางปีแล้วครับ
เงาหางดีครับตัวนี้พี่น้อง เงาหางใหญ่ท้ายเต็มครับ เอาฝากพี่ฝากน้องครับ อนาคตพอคุ้มฝูงครับพี่น้อง ฝนตกตกนี่ มันถือกันกับควายครับ กับขี้ตม มีหยังบ่ให้ออดมื้อนี่
ดีครับ
ครับผม
ดีครับนี่แหละครับ อันเจอกันเมื่อฝนลิ้นอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้
<laughs> บ่น่า
แม่ห้อยก็เป็นไข่เป็นวัดน้ำตาแตกน้ำตาแตนอยู่
ครับ น่าจะพ้อกันแบบในสถานการณ์จังซี่ไปอีกหลายมื้ออยู่ผมว่าเดี๋ยวเบิ่ง
ครับ สิเบิดเดือนมันก็บ่จักละ
ครับ
นะ
มันแม่มันบ่ห้อยออดตัวนี้
แม่ม่านครับผมประกันล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับ
แม่มันประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ลูกแรกหรือลูกสองเนาะตัวนี้เนาะ
กล้วยตัวนี้สิเป็นลูกแรกครับตัวนั้นสิเป็นลูกสองในท้อง
ครับ
แม่นี่นะสิเป็นลูกแรกอยู่
จักเดือนครับมันตัวนี้
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าใส่หยังมาเนาะสมหยัง
ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมมันค่าแต่ขนผมเราบ่ได้ไปเอาใบเด้เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเบิ่มจูเนียร์ครับ
โอ้ แต่ว่า มีมีใบอยู่แม่นบ่
มีใบมีหลอดครับเพิ่นเพิ่นว่าเบิ่มจูเนียร์หันบ่ทันได้เห็นใบแต่ว่าหันสมสมสมหลอดครับสมใบสมหลอด
อ๋อครับพี่น้อง ครับ พี่น้องก็จังมาขอน้ำห้อยออดเด้อพี่น้องไป
ครับผม เป็นตะเลี่ยงครับ
สูงเท่าไหร่ห้อยออดได้วัดบ่
ประมาณร้อยสามหาครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะ
บวกลบครับ ครับผม
ลูกแรกท้องเบิ่มจูเนียร์เจ็ดเดือนประกันท้อง
ครับ ครับ ประกันท้องครับ เปิดไว้ราคาเกษตรกรเลย
เปิดเท่าไหร่
เปิดสามหกหนึ่งครับ
โอ้สามหกพี่น้อง
ครับห้อยออดก็เมื่อยคือกันทั้งไข่ทั้งไปหาตัดหญ้าตัดยู้น้ำกระท่วมเพราะน้ำ
ได้ <laughs>
จากสิเฮ็ดน้ำอันนี้พี่น้ำจะได้ขอเขาเอฟซีกินเหรอคือ
เออ เตรียมตัวหาลำคอเขา <laughs> ซ้อมลำไว้เด้อ
ลำกับลำบ่เป็น คือไอ้บ่ได้ว่า
เอา
คันอ้ายเปิดไม้ยามใดหันบ่ได้ร้องน้ำอ้าย อันนี้ก็แม่ม่านคือกัน
แม่มันตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาครับใหญ่เลยครับ
ใหญ่ขึ้นมาครับเป็นใส่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้เพิ่นว่าประมาณแปดเดือนก็สูงก็ไล่เลี่ยกันละครับ
สูงก็สี่ ครับร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ
ครับ เบิ่งไทยสองตัวนี่พี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้หันเพิ่นนั่นเป็นลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับผม
ไอ้ สมยังมาครับตัวนี้
สมใบสมหลอดคือกันเพิ่นก็ว่าอันนี้กันผมมันค่าฝนฝนมันแห้งหลายผมหลด ไปเอางัวอยู่ไปเอาข้วยอยู่หน้าเขาเจ้าหรอเขาเจ้าเพิ่นเอาใบไว้ในบ้านน่ะนะรถ
ครับ
รถบ่ทันได้เขาไปเอาครับ
เลยเฝ้ามา ครับ
แต่ว่าตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เอา
ตรวจตรวจทั้งสองตัวปะ
ตรวจทั้งสองตัว
นี่พี่น้องเอา
ตรวจทั้งสองตัวครับ
ชัวร์ๆครับ ประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับปศุสัตว์เพิ่นว่าประมาณแปดเดือนตัวนี้ครับ
แปดเดือน
ครับ เพราะว่า มันอาการมันชัดเจนแล้ว
ครับสม
มันสิประ
สมหลอดสมหยัง ตัวนี้
สมหลอดครับหันจักเป็นเพราะจังแม่นอีหยังผมบ่ทันได้ไปเห็นนะหันมีหลอดมีใบอยู่ครับใบอยู่
ครับ
อ่าใบอยู่
ครับ
ผมว่าน่าสิเป็นตัวเดียวกันล่ะน่าสิเป็นเบิ่มจูเนียร์คือกันนะพี่
เปิด ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะว่าแม่ใหญ่ครับตัวนี้
แม่ใหญ่ครับ
แล้วก็แปดเดือน
หน้าเขาดีครับ
ท้องท้องแก่ก็ตัวนั่นเนาะ
ท้องแก่กว่าตัวนั้นครับ
ครับเอาไปทั้งสองตัวนี้ได้สี่ครับพี่น้องชุดนี้ รุ่นแต่ตัวผู้ตัวแม่เท่านั้นล่ะพี่น้อง เล็บดี
เล็บดีครับ
ครับ
หน้าตาดี
หน้าตาดี
ครับ พอเลี้ยงอยู่ดอก
สามสิบเท่าไหร่ก็ล่ะตัวแรกสามหกตัวที่สอง
สามหก ครับผม สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
ครับ
คุยกันได้
คุยกันได้ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
หอยออดเนาะ
ครับผม
คำตะกร้าครับผัม
คร บเป็นกำลังใจให้เด้อเอฟซีเอ้ย
ครับหอยยศครับผม
ของผมนี่นี่แม่ลูกครับ เอฟ ซี หน้าหน้าห้อยออดน่ะน้ำท่วมแล้วสงสัยสิได้ขอขอเขา เอฟ ซี มากินบ่ปีหน้านี่เป็นจังไดแล้วบ่ลงง่ายบ่เดี๋ยวว่าฟ้าฝนก็ได้
ครับ อ๋อ โอ้ยผม
เป็นกำลังใจให้สุคนครับอยู่หน้าน้ำท่วมน้ำขังก็ได้
ครับ สู่เนาะครับเนาะ
ครับผมไปเกี่ยวหญ้าครับ
ทุกท่านครับผม อ๋อ
แม่ลูกครับ ลูกแรกครับ ลูกแม่
ลูก ตัวเมียผมลูกตัวแม่ครับลูกแรกได้ยักเดือนไอ้ห้อยยศตัวนี้
ลูกสองเดือนครับ
สองเดือน ไอ้
แม่ท้องว่างครับ
พ่อเพิ่นสมยังไหมครับตัวนี้
สมมันบ้านครับ
สมตัวเนาะ
ครับ
สองเดือน แม่นี่อ่างครับ
อ่าง
อ่างดีขนาด
ร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้า
ลูกแรกแถวสอง
ครับ เดี๋ยวเบิ่งคือยังบ่สูงปานใดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเลิกครับ
สูงก็ห้อยอ่ะ
ครับสูงร้อยสามสิบห้า ลูกตัวเมีย
ลูกแรก
ลูก
แถวสอง
ที่แรกเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าโอ้ ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะฮยศ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสอง
หกหกสอง
หนึ่งสามห้าสามครับ
หนึ่งสามห้าสาม
ครับห้อยยศคำตะกร้าครับ
หอยยศคำตะกร้าคือกันครับผมเอาขอบคุณหลายๆหอย ครับผม นี่เบื้องหน้าเบื้องตาครับหน้าตาดีพี่น้อง
ตาดีเล็บดีเบิดทุกอย่าง
ครับประกันแข้งขาตำนี้ครับผมอ่ะฝากไว้พี่น้อง
ลูกแม่ลูกตัวเมีย ครับ
หาควายเลี้ยงฝนตกมันต้องเอาควายไปเลี้ยงแหละพี่น้อง อ๋อสอบถาม จักหน่อยครับพี่น้องพอได้มี แนวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ทางสนาม บ.โคกเจริญสว่างแดนดินเฮา ก็ฝากพี่ฝากน้องครับผมสองมื้อครับเสาร์และอังคารเด้อพี่น้อง อ๋อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ